3 ตัวเดียวนะครับนะ ก็จับเด่นไปที่เลข 3 แต่พลวัตกลับมาที่ 903 นะครับนะ สองตัวล่างออก 99 นะครับเนาะ เขาไปตัวใดนะครับพี่น้องนะ เขากลับไปอยู่ในหลักหน่วยบนนะครับนะ ใครวิ่งบนรูดแล้วก็ดีใจด้วยนะครับเพื่อนๆนะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับนะ นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ สูตรทุกสูตรนะครับ มันไม่ได้ตายตัวนะครับ เราก็ต้องนำไปประยุกต์ใช้งานเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ต้องนำไปประยุกต์ใช้งานเอานะครับนะ นี่นะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ พี่น้องนะ ให้ 3 ก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ YouTube นะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อนะครับ ก็มีเลขวิ่งล่างนะครับ พี่น้องนะครับ สูตรเก่านะครับ ก็ตามผลงานนะครับเนาะ งวดที่แล้วนะครับ ผมให้ไปสูตร 1 และสูตร 2 นั้นนะครับ ให้ไปที่เลข 3 นะครับ กลับปรากฏว่านะครับ ก็ผลลัพธ์ออก 903 นะครับ สองตัวล่างออก 99 นะครับ ก็ไปอยู่ที่บนเนาะ ผลกับตัวเลขไปอยู่ออกบนนะครับนะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งบนและล่างเลยครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นวิธีป้องกันนะครับ เพื่อจะได้โชคได้ลาภจากได้ตกหนักนะครับนะ และนะครับ ทีนี้มาดูนะครับพี่น้องนะ มาตามต่อกันนะครับนะ ผมยกตัวอย่างสั้นๆนะ สูตรนี้เดินมาเดินดีอยู่ทั้งหมด 17 งวดติดนะครับ พี่น้องนะ 17 งวดติดนะครับนะ ทีนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ชมแค่ 5 งวดนะครับ เอาสถิติ 5 งวดย้อนหลังนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาเป็น 6 งวดนะครับ ให้พี่น้องนะครับได้รับชมกันนะครับนะ ทีนี้นะครับนะ ก่อนจะไปเข้ารายละเอียดกันนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ นะครับ เลขเด็ดแอดต่อนะครับเนาะ จะได้มีกำลังใจคิดค้นนะครับ แล้วก็หาวิธีนะครับ คิดค้นหาวิธีสูตรเลขเด็ดเลขเด่นๆนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ที่นี่นะครับ เอานะ เหมือนเดิมนะครับ วิธีคำนวณอยู่ช่วงท้ายๆนะ ผมก็ได้เขียนมาให้แบบนี้แล้วนะครับนะ นี่มาดูกันในตรงนี้นะครับนะ มาดูข้อมูลตัวแรกนะครับเนาะ สูตร 1 ได้ 5 สูตร 2 ได้ 5 นะครับ ผลลัพธ์ออก 55 นะครับ ก็เข้าไปที่ทั้ง 10 หน่วย สองตัวนะครับนะ นะครับ เข้ามาทั้งสองตัวเลยนะครับ พี่น้องเด้อ ก็ถูกไปเป็นนะครับนะ มาดูในส่วนของตัวต่อมานะครับ สูตร 1 ได้ 3 สูตร 2 ก็ได้ 3 นะครับเราออก 73 นะครับ พี่น้องนะ ชนกันนะครับ ถ้าชนกันลักษณะนี้นะครับ อย่าปล่อยไว้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยไว้นะครับแล้วก็จับเป็น 73 ตัวนี้นะครับก็ถูกไปนะครับนะ ครับ ให้ไรพร้อมนะครับเราจะได้ดูแจ่มแจ้งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะ อย่าเบื่อกันนะครับสำหรับคุณที่ เข้ามารับชมก็ขอขอบพระคุณนะครับอย่างสูงนะครับที่ ติดตามกันมาตลอดนะครับเนาะว่าก็ธรรมดานะครับพี่น้องเนาะสูตรหวยมันมีเขามันมีออกมันมีหลุดแน่นะครับนะ ไปดูในส่วนของงวดต่อมานะครับเนาะก็สูตร1ได้9สูตร2ก็ได้9นะครับนะพอเราออก99นะครับมาครบ ทั้ง2ตัวนะครับ2ตัวล่างนะครับเต็มคาราเบลเลยนะครับพี่น้องนะ99นะครับนะก็ ถูกไปนะครับพี่น้องนะ นะครับนะ ต่อมานะครับ ก็ สูตร1ได้7นะครับสูตร2ได้1นะครับเพราะเราออก71นะครับนี่ถ้ามันไม่ชนกันนะครับพี่น้องนะ มันมาชนกันยังสี่นะครับจับคู่เลยตัวเดียวเด่นๆเน้นๆไปนะครับจับคู่เลยครับ เป็นสูตรวิ่งล่าง2ตัวนะครับถ้าชนจับไปเลขเด่นนะครับถ้าบ่ชนนี่ให้จับคู่ได้เลยนะครับเนาะรับรองนะครับนะไม่ถูกก็ผิด <laughs> ไม่ถูกก็ผิดแหละพี่น้องนะ <laughs> นะครับสูตรการคำนวณเนาะ <laughs> ต่อมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับนะของวันที่2พฤษภาคม2566นะครับ สูตร1ได้6นะครับสูตร2ก็ได้6นะครับนี่ฮะเพื่อนๆนะวงๆเนี่ยได้เลข6นะครับแล้วออก65นะครับ ก็เข้าไปที่เลข6ในหลัก10ล่างนะครับนั่นพี่น้อง นะครับมา เข้าไปในหลัก10ล่าง นะครับก็ถูกนะครับนะ ต่อมานะครับในงวดที่ล่าสุดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับนะซ้นกันอยู่2ตัวนะครับสูตร1สูตร2มีเลข3ตัวเดียวนะครับนะก็จับเด่นไปที่เลข3แต่พลวัตกลับมาที่9 0 3นะครับนะส่งตัวล่างออก99นะครับนะ เขาไปตัวใดนะครับพี่น้องนะ เขากลับไปอยู่ในหลักหน่วยบนนะครับนะใครวิ่งบนลูดแล้วก็ ดีใจ ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับนะ นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะ สูตรทุกสูตรนะครับ มันไม่ได้ตายตัวนะครับ เราก็ต้องนำไปประยุกต์ใช้งานเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ต้องนำไปประยุกต์ใช้งานเอานะครับนะ นี่นะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ พี่น้องนะ ให้3ก็ไม่ได้อยู่ล่างนะครับ แต่ไปบนแทน มาดูในส่วนของงวดที่สิถึงนี้กันนะครับ ของ 1 มิถุนายน 2566 นะครับสีเป็นตัวใดมาดูกันนะครับ นี่แอดได้คำนวณบวกไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คย้อนกันดูนะครับ ตัวที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งครับ บวกแล้วก็เอาทดมาเขียนไว้เหมือนลักษณะนี้นะครับเนาะ1ก็ดึงลงมา2บวก2ก็เป็น4นะครับเนาะดึงลงมาดึงลงมาก็จะเป็นตัวเลขนะครับนะมาบวกนะครับแบบที่นี่นะ1บวก4เป็น5 5บวก8เป็น3 3บวก7เป็น0นะครับ0 0ไปบวก7ก็ได้7 7ไปบวก8เป็น5นะครับ5ไปบวก6เป็น1 1ไปบวก3เป็น4 4บวก4คงที่นะครับนะก็จะเป็น8ก็จะได้แล้วนะครับ ตัวเลข8นะครับ มาดูในส่วนของสูตรที่2นะครับนะตัวที่บวกกันมากคือเก่านะครับ บวกแล้วก็ทดก็มาไว้ตั้งข้างล่างก็จะบวกง่ายนะ มาดูนะครับ1บวก6เป็น7 7บวก4เป็น1 1 1ไปบวก0ก็ได้1 1บวก6เป็น7 7ไปบวก9เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก8เป็น2 2ไปบวก6เป็น8 8บวก6เป็น4นะครับ4ไปบวก10ตัวนี้ก็จะได้4ดังนั้น2ตัวนี้นะครับก็จะได้8และ4อ่ะทีนี้กลับไปหน้าแรกนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกกันนะครับ กลับไปที่หน้าแรกนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับขออนุญาตปรับกล้องหน่อยนึงครับดังนั้นนะครับประจำงวดของวันที่1 6 6นะครับพี่น้องนะ เลขที่เราได้ในงวดนี้ก็คือนะครับเนาะ8และ4นะครับนะสูตร2สูตร1กับสูตร2มันบ่ซ้นกันนะครับ พี่น้องนะจับคู่นะครับ ผมจับคู่ให้เลยนะครับ เป็น8 4นะครับ4 8นะครับ จับคู่ให้พร้อมนะครับ พี่น้องนะความแตกต่างนะครับคือนะครับ เมื่อสูตร1และสูตร2ชนกันให้จับเป็นเลขเด่นนะครับน่าจับเป็นเด่นจับวิ่งจับรูดไปนะครับ แต่ถ้ามันมาชนกันเนี่ยเหมือนกับ71เนี่ยนะครับ ก็ให้จับคู่ได้เลยนะครับนะ71มันมาครบคู่เลยดังนั้น8448นั้นมีโอกาสนะครับนะ8448มีไปมีกลับนะครับแล้วไม่กลับเดี๋ยวตับแตกดิ <laughs> นะครับเอามาเป็นข้อมูลแนวทางกันนะครับนะพี่น้องนะ กับสูตรเลขวิ่งล่างนะครับนะสูตรงวดที่เลขก็ไปอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับสองตัวเนี่ยมันชนกันอยู่ ก็เป็นเลขเด่นนะครับมันงวดนี้มันไม่ชนนะครับ เมื่อมันไม่ชนนะครับ ก็จะเป็นคู่ซะนะครับเนาะก็จะ battle กันไปนะครับพี่น้องนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นแค่การคำนวณย้อนหลัง เพื่อนๆก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงแต่เท่านี้เด้อ ก็ขอท่านที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงแต่เท่านี้เด้อครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ